สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวพฤษภบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้วอย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมเพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วย ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ แน่นอนว่ามฤตยูยังคงทับลัคนาของท่านค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูทับลัคนาหลายท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความคิดมาก มฤตยูจะส่งผลในเรื่องของความคิดทั้งสิ่งเก่าสิ่งใหม่ค่ะ แล้วก็ท่านอาจจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับหลักการวิทยาศาสตร์ต่างๆ หรือว่าตรรกะในด้านความคิดต่างๆ เรียกว่าอาจจะตกผลึกความคิดของตัวท่านเองได้ค่ะเพียงแต่บางท่านที่มีดาวตั้งรับสมมติว่าเป็นดาวร้ายนะคะ ในลัคนาของท่านเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่แปรผันไปตามสภาพของเจ้าเรือนเขาด้วยค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวโชคลาภดาววาสนาของท่านกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวโชคลาภของท่านก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนพันธุไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เขาจะมีดาวที่เล็งแล้วก็กุมร่วม ซึ่งเป็นตำแหน่งดาวร้าย แล้วก็ตำแหน่งดาวคู่ศัตรู แล้วก็ตำแหน่งดาวที่ให้คุณด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาแกะไปทีละดวงกันค่ะ มาดูตำแหน่งดาวศุกร์กับดาวพุธก่อนนะคะ พุธได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิลาสทีนี้พุธเขาเป็นเจ้าเรือนการเงิน แสดงว่าช่วงนี้การเงินจะดีนะคะ ท่านใดที่รอคอยเรื่องของการเงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการเงินที่จะได้รับการ support กับครอบครัวนะคะ หรือว่าอะไรที่ทำร่วมกับครอบครัวเงินกงสีต่างๆ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินรับทองค่ะ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานด้านนี้ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเกี่ยวข้องกับการซื้อขายบ้านการซื้อขายรถลักษณะแบบนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวเลยละค่ะ ท่านใดที่มีบริวารเข้าร่วมนะคะ เรื่องของการลงทุนต่างๆ หรือว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การสนับสนุนสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวท่านเอง แล้วก็บริวารของท่านถือว่าเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภค่ะ คู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย หลายท่านที่ทำงานร่วมกับครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของท่าน มักได้รับการสนับสนุน แล้วก็ทุกอย่างก็จะสามารถสำเร็จไปได้โดยง่ายค่ะทีนี้ดาวตัวตนของท่านก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวอังคารด้วยไปจนถึงวันที่ สิบแปด ค่ะ ดาวอังคารและดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะ เพราะฉะนั้นได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหาย จากแดนไกลก็ได้ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างๆ หรืออะไรที่เป็นเรื่องแปลกๆ ก็มักจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนั่นเองค่ะ บางท่านก็อาจจะมีคู่ครอง คู่รัก คนรัก คู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ เข้ามาร่วมสนับสนุน เข้ามาทำอะไรให้เกิดลาภผลเกิดสิ่งดีงามกับตัวท่านค่ะแล้วในวันที่ สิบแปด นะคะ ดาวอาทิตย์เขาจะยกมาสู่ภพเรือนพันธุ ซึ่งเป็นบ้านของเขาทำให้ดวงดาวค่อนข้างเกิดความแข็งแรงขึ้นนะคะ อาทิตย์และศุกร์เป็นดาวคู่สมพล ทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหายจากเพื่อนฝูง จากครอบครัวด้วยนะคะ เรียกว่าในช่วงนี้ก็จะมีการวางแผนบางอย่างในการที่จะทำภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วน หรือว่าจะเป็นการงานที่ทำในบริษัท ห้างร้านต่างๆ บริษัทร่วมทุนต่างๆ หรืออาจจะเป็นโหมดของบริษัทไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง หรือว่าท่านใดที่ทำงานอยู่ในรัฐวิสาหกิจต่างๆเหล่านี้มักจะทำได้ดีนะคะถือว่าในช่วงระยะนี้ตัวท่านนั้นก็จะสามารถก่อเกิดสิ่งดีงามให้กับตัวเองได้ โชคลาภยังคงเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังค่ะ ดาวตัวตนเขามีดาวพุธและดาวอังคารกลุ่มร่วมด้วยนะคะ ทีนี้พุธและอังคารเขาเป็นคู่วิวาทะ ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ ในเรื่องของการถูกใส่ไฟใส่ความต่างๆนะคะ ท่านใดที่ทำงานแบบมีธุรกิจการค้า หุ้นส่วนเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินต่างๆ เป็นสิ่งที่ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ การที่ท่านพูดคุยพูดจากับบริวารกับลูกน้องของท่านก็ยังเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าพุธก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับบริวารที่อายุน้อยกว่าท่าน หรืออาจจะเป็นลูกหลานก็ได้ ทีนี้ต้องระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการงานโดยตรงค่ะ เพราะว่าภพเรือนนี้เขาเล็งอยู่กับภพเรือนการงาน ทีนี้มาดูอังคารกับเสาร์เมื่อเขาเล็งกันนะคะ เสาร์โคจรเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็เล็งกับตำแหน่งดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เพราะนั้นระวังเรื่องของการมีปัญหาในที่ทำงาน ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาท แล้วก็ระวังเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะอะไรที่เป็นสิ่งไม่ถูกต้อง เพราะว่าอังคารที่เขาเล็งเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศในวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วย เรื่องของคำพูดคำจา เรื่องของการที่ท่านอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะแล้วเกิดความเสียหายในส่วนนี้ได้ เพราะว่าเสาเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะเขากำลังโคจรวิปริต คือการพักองศาเดินถอยหลัง แต่ยังคงอยู่ในภพเรือนการงานแสดงว่าช่วงระยะนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับไปแก้ไขงานเก่าหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่งานเก่าผิดพลาด แล้วก็มีการรื้อขึ้นมาทำใหม่ มีการนำกลับขึ้นมาทำใหม่ ยังไงก็ต้องระมัดระวังในภาวะของการทำอะไรที่ ผิดต่อกฎหมายหรือว่าการทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาอาจจะเกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้นในภายหลังได้นะคะทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวศุกร์ค่ะศุกร์เขาเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในภพศาสตร์ชะถือว่าเมื่อศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคแล้วก็ปทุมเกณฑ์ศุกร์โยกหน้ากับลัคนาเป็นสามกับลัคนาถือว่าทำอะไรก็ค่อนข้างโดดเด่นมีเสน่ห์กับคนที่ได้พบเห็นนั่นเองค่ะแล้วเขาก็กุมร่วมกับดาวเกตซึ่งเกตอยู่เรือนไหนก็กระตุ้นเรือนนั้นค่ะทีนี้อาจจะหมายถึงว่าในช่วงระยะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยการออกไปพบปะผู้คนบ่อยการออกไปสื่อสารออกไปพูดคุยเจรจาต่างๆหรือออกไปดื่มไปสังสรรค์ไปเที่ยวค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็โดดเด่นในช่วงระยะหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถือว่าท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภนะคะโดยตัวท่านเองอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเชื่อมต่อระหว่างจุดรอยต่อของเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะแต่ก็ระมัดระวังจุดนี้ค่ะอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ความรักยุ่งยากได้เพราะศุกร์เขาก็เล็งกับบ้านของดาวเสาร์อยู่ค่ะเพราะนั้นก็ระวังความเจ้าเสน่ห์ของท่านอาจจะทำให้ปวดหัวขึ้นได้ค่ะแต่โดยรวมๆโชคลาภยังคงเกิดขึ้นปัญหาเพื่อนฝูงบางคนอาจจะมีเอามาให้นะคะอาจจะมีอะไรที่มากระตุ้นแต่แล้วสุดท้ายก็จะจบด้วยการที่ได้สิ่งดีๆกลับมาตอบแทนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมิตรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนั่นเองค่ะช่วงระยะนี้ตัวท่านอาจมีเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนฝูงบางคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีการสนับสนุนบางอย่างมีการร่วมคิดร่วมทำบางอย่างกับตัวท่านค่ะแล้วก็เราย้อนกลับไปนะคะอาทิตย์เขาอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะ ได้มาตรฐานดาวเป็นมหาจักรไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนนี้แล้ว ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์เขาก็เข้ามาทีนี้ หนึ่งถึงสิบแปด สิงหาคมเมื่อดาวอาทิตย์เขาได้ตำแหน่งมหาจักรแสดงว่าช่วงระยะนี้เรื่องของความมั่นคงยังคงเกิดได้ดีท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาระบบออนไลน์ต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศต่างๆมักจะทำได้ดีเนื่องจากภพเรือนนี้ถือว่าทำตำแหน่งโยกถึงกันกับดาวพฤหัสซึ่งยังถือว่าจตุโกณกับดาวคู่มิตรใหญ่นะคะดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนวินาศครองตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคเมื่อถึงกันอะไรที่เกี่ยวข้องกับลับๆแปลกๆศาสตร์เฉพาะทางหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศลักษณะแบบนี้หรือว่าการศึกษาในระบบออนไลน์ต่างๆมักจะทำได้ดีในช่วงระยะนี้ค่ะท่านใดที่มีการคอนแทคงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษามักจะทำได้ดีค่ะทีนี้พฤหัสนะคะเขาเป็นเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนแห่งเพื่อนใหม่มิตรใหม่ๆมีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรนะคะแต่ในวันที่ ยี่สิบเก้าพฤหัสมีการโคจรเดินถอยหลังเพราะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆก็อาจจะมีการกลับมาทบทวนอาจจะมีการกลับมาพิจารณาใหม่กับเรื่องราวบางอย่างนะคะเมื่อพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้แล้วได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคในภพเรือนวินาศชาวลัคนาราศีพฤษภก็มักจะได้มีโชคลับๆโชคแปลกๆโชคจากสิ่งลี้ลับลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้พฤหัสเขาก็เป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะวินาศหมายถึงอะไร หมายถึงความเจ็บป่วยไข้ความทุกข์ทรมานหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายต่างๆได้จบสิ้นแล้วนะคะตามความหมายทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะแต่ทีนี้พอพฤหัสเขาอยู่ในตำแหน่งนี้เขาเกี่ยวข้องกับสติปัญญาก็เป็นจุดที่พินทุบาทด้วยเช่นกันถึงแม้จะมาพร้อมกับโชคลาภเพราะนั้นพยายามนะคะในช่วงที่ทั้งดาวพฤหัสดาวราหูอยู่ในภพเรือนวินาศแต่ถึงแม้จะได้ตำแหน่งราชาโชคพยายามที่จะคิดอะไรแล้วก็เอาในเรื่องของเหตุผลเรื่องของหลักการเรื่องของวิชาการแล้วก็เรื่องของศีลธรรมมาใช้ค่ะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งศีลธรรมความถูกต้องเป็นดาวของเรื่องครูบาอาจารย์ลักษณะแบบนี้ท่านจะต้องเอาตรรกะเอาเรื่องของความถูกต้องความจริงมาคิดมาเป็นพื้นฐานให้มากเพราะเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้อาจจะถูกบดบังกับเรื่องราวที่ทำให้ท่านเห็นผิดเป็นชอบได้โดยเฉพาะดาวคู่นี้เขาถือเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคราหูเป็นเจ้าเรือนการงานทีนี้การงานได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพเรือนวินาศหมายถึงมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงการงานมีเกณฑ์ได้โชคลาภได้ไปแทนคนอื่นได้ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการไปแทนคนอื่นการต่างประเทศต่างๆเหล่านี้มักจะทำได้ดีนั่นเองค่ะและราหูเมื่ออยู่ในภพเรือนนี้ก็เป็นตำแหน่งพินทุบาทส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมักถูกหลอกในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันค่ะ ราหูถึงกับอาทิตย์ราหูยังคงถึงกับพุธก็ถามว่ามีสิ่งที่ต้องระวังไหมก็มีแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นดาวที่เรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารการเจรจาต่างๆให้ดีในช่วงระยะเดือนนี้ด้วยค่ะทีนี้นะคะเรามาดูตำแหน่งดาวอังคารอีกดวงหนึ่งค่ะอังคารในวันที่สิบแปดสิงหาคมมีการย้ายมาสู่ภพเรือนปุตตะค่ะถือว่ายังคงอยู่ในบ้านของคู่ศัตรูก็ยังคงต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อดาวเป็นดาวคู่วิวาทะคู่วิวาทก็อาจจะมีการที่คิดอะไรพูดเลยหรือว่าอารมณ์ใจร้อนใจเร็วลักษณะของอังคารนะคะก็จะเป็นการตัดสินใจเร็วส่วนพุธก็จะเป็นเรื่องของการทำอะไรแบบเร็วๆแล้วก็การใช้ปฏิภาณไหวพริบแต่เมื่อเขาอยู่ร่วมกันเขาอาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันเองก็ได้เพราะนั้นทำอะไรให้ช้าลงนะคะสิ่งต่างๆก็อาจจะเกิดผลสำเร็จได้ดีสำหรับท่านค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคารมาอยู่ในภพพันธุวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดในช่วงระยะนี้ถือว่าความรักยังคงเกิดขึ้นได้ดีค่ะยังคงมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีเรื่องของเสน่ห์ถูกตาต้องใจมีเรื่องของการได้พบเจอรักใหม่ๆแล้วก็ระวังเรื่องของการได้พบเจอความรักที่นอกเหนือสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะอาจจะไปรักไปชอบใครเข้าหรือว่าท่านอาจจะไปถูกตาต้องใจกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าศุกร์เขาก็กุมร่วมด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของท่านและอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยทีนี้เสน่ห์อาจจะแรงเกินเบอร์ค่ะส่งผลให้สามีหรือภรรยาของคนอื่นเขามารักมาชอบท่านได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ระวังมีความรักเกิดขึ้นในที่ทำงาน เพราะเป็นจุดที่ปะทะเป็นจุดที่ขัดแย้งกันนะคะ อาจจะก่อเกิดปัญหาให้ท่านในภายหลังได้นั่นเองค่ะสำหรับในวันที่ สิบแปด นะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะย้ายมาสู่ภพเรือนปุตตะ ช่วงนี้ความรักสดใสเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยเจรจากันเรื่องของกิจกรรมภายในบ้านเรื่องของการทำงานบางอย่างกับคู่ครองคนรักของท่าน หรือบางท่านก็อาจจะมีการที่คิดหาทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานร่วมกันลักษณะแบบนี้ร่วมกันแก้ปัญหานะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ก่อเกิดสิ่งที่ดีๆกับท่านทั้งสองคน แล้วก็ยังคงดูแลใส่ใจกันอยู่ เพราะว่าเจ้าบ้านเขานะคะ ดาวพระพุธเขายังคงได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจจาวิราชค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่จะทำเรื่องราวดีๆได้ เพียงแต่ต้องใจเย็นลงนิดนึงในช่วงระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ ทีนี้มาดูดาวพระศุกร์ประกอบกันค่ะ ศุกร์ใช้ทายหัวใจความรัก ศุกร์หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด อยู่ในภพเรือนพันธุค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าในช่วงระยะนี้ดาวพระศุกร์ ส่งผลในเรื่องของความมีเสน่ห์ การที่พูดจาเจรจาอะไรไปคนก็ให้ความเชื่อถือนะคะ หรืออาจจะได้พบเจอความรักจากเรื่องของการงานค่ะ แต่ก็ยังมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างจากความเจ้าเสน่ห์ของตัวท่านเองทีนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ดาวศุกร์จะย้ายไปได้ตำแหน่งราชาโชคและปทุมเกณฑ์ ช่วงนั้นก็เสน่ห์แรงเกินเบอร์ค่ะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการได้รับโชคลาภกับความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแล้วได้พบเจอความรัก ได้พบเจอความรักและคนดีๆเข้ามาลักษณะแบบนี้ค่ะ จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจผูกลัคนาส่วนตัวสามารถแอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะ และท่านใดที่สนใจร่วมบุญร่วมกุศลให้กับโครงการปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรก็สามารถทำบุญมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ ท่านใดต้องการความช่วยเหลือก็ทัก คิว อาร์ Code มานะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาที่ได้รับมาค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ แล้วก็บริหารภาวะอารมณ์จิตใจเอาเวลาไปออกกำลังกายนะคะ สุดท้ายแล้วคนเรานะคะ ก็มีเรื่องของสุขภาพแล้วก็ทั้งกายและใจของเราจะต้องแข็งแรงเพื่อวันพรุ่งนี้จะได้สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ